น้องเหมียวบอกอยากจะเห็นหน้าน้องนนท์แบบตัวเป็นๆเนี่ย มาเจอแล้วเป็นไงเนี่ยรู้สึกยังไงเอา
เออเจอแล้วเป็นไงอ่ะ
ผ่านไหม
รอมารอก่อนรอ
พอเซียวพอเซียวผ่านในคลิป
ยืนคู่กันหน่อยดิ
รอกว่าในคลิป
ยืน
เราเรายืนคู่กันเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้
ผ่าน ผ่าน
เร็ว
เอา
อ๋อผ่าน
ช่างเหี่ยวก็จะลงคลิปว่าน้องนนท์มีสาวใหม่อีก
เร็ว
เออ
แล้ว
เออ
สาวไหนอีก
ยืนคู่กันก่อน
เออรู้ทันรู้ทัน
เอาเร็ว
เดี๋ยว ไหนเมียวมามานั่งใกล้น้องนนท์หน่อยดิ
เพราะว่าเพราะว่ายังไม่มีใครเห็น
เอา เออไม่มีใครเห็นนั่ง
ยังไม่มีใครรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นเป็นเพื่อนนนท์โอ้เป็นเพื่อน
เออ
เออ
นุ่น
นั่งนั่ง
ถ้าเอาลงไปแล้วแบบ
ยังไม่มีใครลง
อย่า
เออ
เงินในของใคร
ว่าเอาแล้วสาวเข้าหลาม
น้องนนท์มากับใคร
เอา
บ้านถนนชัย
มองหน้ามองหน้านนท์
มองหน้ากันหน่อยดิ
ดีมอง
มองไอ้หัวเราะทำไม
ไม่มอง อันนี้มอง
คือเขินเลยนี่คือเขิน
มอง
นุ่นเขินอ่ะนุ่นอ่ะเก๊กอ่ะ
เฮ้ยกล้องไม่ใช่มันเวียนหัวหมดแล้วเหรอ เอง
ทำไม ไปมองหน้ามองหน้า
เอาแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี ดราม่าเข้าใจ
เออ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ขนาดนุ่นยังไม่ว่าเลย
เออ
เขาจะดราม่าทำไมเนี่ยแฟนเขายืนถ่ายกล้องอยู่ข้างหลังเนี่ย
มันคือการแสดงค่ะนุ่นสาวนุ่นอยู่นู่นนะคะ
เอาลองดูดิทำหน้าดูดิ
มองหน้ามองหน้า เฮ้ย
อย่าเข้มดิเข้มทำไม
ก็คือ
ดูน้องนุ่น
น้องเหมียวเนี่ยเขาไม่เคยเห็นน้องนนท์ อ่าตัวจริงเขาอยากจะเห็น
มาครั้งนั้นก็มาเจอตอนตอนที่ร้านไปเปิดร้านน้ำปั่นอ่ะมาก็ไม่เจอมาไม่ทัน
มีมีความรู้สึกยังไงครับ
อ๋อมาไม่ทันสักครั้งวันนี้มาเจอแล้วนะครับ
ผ่านค่ะให้ผ่าน
มีความรู้สึกยังไง
ถ้าสมมติผู้ชายคนนี้โสดเราจะว่าไงเนี่ย
เออ มีความรู้สึกยังไงได้เจอน้องนนท์ ฮะ
ค่ะก็ผ่านค่ะ
มี
อ๋อผ่านผ่าน
มีความรู้สึกยังไงได้เจอน้องนนท์
ถามแต่คำถามหนึ่ง
เอาก็ตอบหน่อยว่าก็ยังไม่ตอบเนอะ
เออ
ก็รู้ว่าน้องอ่ะน่ารักกว่าใน
น่ารัก
ในในคลิป
แล้วรักจริงไหมเนี่ย
ไอ้นุ่นรักจริง
ไม่ก็ถามเดียวนี่นะ
เออ เอาเอาเอา
รักเอาเอาขายเพื่อน
เอา
เออ
แล้วขายเพื่อน
ถามว่ารักจริงไหมเนี่ย
สิไปเขินจากไหนกล่องนับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
รักนนท์จริงไหม ฮะ
ไหนนะ
เอาจะอายทำไม
เขินน้อง
ไอ้นุ่นมันรักจริง
นุ่นหรือแมวรักจริง
ไอ้นุ่น
แมวทาน
เหมียวเหมียวเหมียว
เดี๋ยว
เขาชื่อเหมียว
โอ้
เกี่ยวหัวเราะกันร้าน
ไปเปลี่ยนชื่อเขาอีกอะช่างเหี่ยว
ชื่อแมวอะ
ตกลงรักนนท์ใช่ไหม
มา
ทำไมหน้าแดงอ่ะ
ใส่ไปแน่
อ๋อปัดแก้มมาไง
เมา
โอ้ยไม่น่าแดงได้ไงล่ะพี่สามสี่ขวดแล้วนะ
เสร็จเลย นี่แฟนใหม่ของนนท์นะครับ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โทนถ่ายรูปหน่อย
เก้าสี่
อ้าวตากล้องก็มาเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า แปลกเฮ้ยเฮ้ย มึงมึงมึง
โอ้โห
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตื่นเต้นกับกล้องยังไม่ตัด
กล้องไหนพี่กล้องไหน
อ่า
น้องนี่จะถ่ายรูป
เดี๋ยวผมซีรีส์เรื่องนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เอากอดคอด้วยเอากอดคอด้วยเอา
โอ้ไม่เอาหรอก
เอานนท์
กออะไรกออะไรก็ได้เอากออะไรทั้งสองคนน่ะ
เอากออะไรเอา
ไม่เอา
กออะไร
เอาสองคนนี้จะเลือกใครเอา
มันครบเครื่องอ่ะน้ำลายแตกเลยบ้า
เอากออะไรหน่อยกออะไรกออะไร
กล้องนี้นะกล้องนี้
ก็อะไรยังไง
เองนะกอดคอเขาสองคนนะอ่ะเลือก เกี่ยวอะไรกับช่างเอี่ยวอ่ะลืม เอออาวุธเอาอาวุธเออเออเอา
อ่า
เอาอีกข้างหนึ่งเออ
อ่า
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็นิดเดียวเองอายทำไม
แข็งทื่อเลยอ่ะ
ไอ้แข็งไอ้จะแข็งไอ้เกรงเกรงทำไมอานนท์ ยังยังอีกไอ้เกรงทำไมใครเองเกรง
รู้สึกแบบอื้อ
ฮะ
เออ
เอาเอาเอาหัวพิงมาฝั่งนู่นด้วย
เออหัวเอียง
นี่ทางนี้ทางนี้
เออ เอาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเอียงทั้งสองคน
อ๋อ
ไอ้คนลุกเหรอนุ่น ฮะ
นุ่นนุ่นไปเอาปลาร้าที่บ้านมาไป
อู้ทำไมอ้วนแท้แล้ว
ปลาร้าที่บ้านพี่อ่ะ
รู้สึกว่าน้องนนท์มามาทีหลัง
เอาคลิปนุ่นต่อพี่ส
นี่เราก็
มาทีหลังนี่จะคุ้มค่ากว่าแล้วนี่
ไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมแมว
ที่เป็น
มันเป็นการ
เปลี่ยนจากศาสนาเป็น
ไม่มีอะไรใช่ไหม
แสดงนะคะไม่มีอะไร
อิสลามครับได้
ก็อันนี้ก็เป็น
นะคะ ค่ะ
แฟนอะไร
เพื่อนกันนะครับก็
จะเป็นเพื่อนสาวของ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อย่าดราม่าน้องนะครับก็ ก็คือเราก็
เก้าแปดคนแล้วบอกว่าเสียว่าอร่อยปุ๊บเปิดร้านเลยด้วยจ้ะ
ก็คือเราสนุกสนานกันนะครับ เนี่ยครับไม่ต้องซีเรียส
ถ้าบอกว่าอร่อยปุ๊บ
อันนี้เป็นการแสดงนะ
การแสดง
เป็นการแสดงนะครับ
แต่ก็อันที่จริงก็